เล็กๆนี่ก็ตอนได้
ต้องทำตรงที่กิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม้เสียบเข้าไป ไม่ใช้ตุ่มเล็กได้
อืม แต่อย่างนี้มันไม่สิไม่ตายเนาะน้ำขังอย่างเงี้ย
ไม่ตายครับ
ไม่ตายเนาะ
ถ้าตายนี่มันตายตั้งนานแล้วครับ
อืม
ตอกมันจะง่ายนะครับเนาะ
ตอกง่ายค่ะ
มันแค่นี่
เนาะมันมัน